สวัสดีค่ะ ลองแล้วเล่ากับรายการที่เอามาเล่าเราต้องเคยลอง วันนี้มีเรื่องมาเล่าค่ะ นุชได้ลองใช้แล้วเนี่ยชอบมากเลยค่ะ นี่เลย เครื่องทำขนมปัง Donlim นะคะ ที่ทำให้การทำขนมปังเนี่ยมันง่ายแสนง่าย สำหรับเพื่อนๆที่ทำขนมปังเคยเจอปัญหานี้กันบ้างไหมคะ แป้งโดไม่ขึ้น ต้องรอเวลานวดแป้งอีกครั้ง นวดเสร็จก็ต้องรอเวลาที่จะเอาแป้งเนี่ยเข้าเตาอบอีก ไหนจะเรื่องความเลอะเทอะในการนวดแป้งอีก แต่ด้วยเครื่องทำขนมปัง Donlim ปัญหานี้จะหมดไปแค่เท เท และก็เท เรามาดูเรื่องเครื่องทำขนมปังกันดีกว่า ปุ่มในเครื่องของเขาก็จะมีปุ่มด้านนี้เลือกว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ ส่วนปุ่มถัดไปเนี่ยเป็นการเลือกความเข้มของขนมปังนะ ว่าจะเอาเป็นอ่อนกลางว่าเข้มมาก ปุ่มถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก จะทำได้ 2 น้ำหนักคือ 450 กรัมกับ 750 กรัม คราวนี้เราทำ 750 กันกลับไปเลย และปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม Start ในเมื่อเราเลือกหมวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่ม Start เริ่มทำงานกันได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆอยากรู้เมนูอื่นๆเนี่ยใช้ Google Translate เอานะจ๊ะ แล้วก็กดเลือกที่ปุ่มนี้ได้เลย ส่วนผสมของการทำขนมปังวันนี้นะคะ ก็จะมีนมสดเนี่ย 120 กรัม เนย 25 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง แป้ง 250 กรัม น้ำตาล 40 กรัม เกลือ 2 กรัม และยีสต์ 4 กรัมค่ะ ท็อปปิ้งที่นุชเลือกวันนี้นะคะ ก็จะมีอัลมอนด์ ผลไม้อบแห้ง เลือกตามความชอบนะ แต่ของนุชชอบแบบเยอะๆเลย จัดเต็ม เรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะ นุชขอเอาเจ้าหม้อเนี่ยออกมาใส่ส่วนผสมของทั้งหมดก่อนนะ อันดับแรกค่ะ เราใส่ของเหลวทั้งหมดลงไปก่อนค่ะ ไข่ เนย บอกแล้วใช่ไหมคะ แค่เทลงไป เทลงไป ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะ จากนั้นเราเทแป้งนะ ค่อยๆนะคะ และยีสต์ค่ะ จากนั้น ใส่เครื่องค่ะ และบิดนะคะ ให้ตรงล็อก ปิดฝาค่ะ ส่วนท็อปปิ้งของเราใส่ในช่องนี้นะ เพื่อนๆต้องดูก่อนว่าช่องตรงนี้เนี่ยปิดอยู่เราถึงจะใส่ท็อปปิ้งของเราไปได้ ใส่เลย จากนั้นเราก็มาเลือกโหมดที่ 1 ค่ะ ทำขนมปัง ความเข้มระดับปานกลางนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 750 ตอนนี้เครื่องตั้งไว้ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 23 นาที จากนั้นเราก็กดปุ่ม Start เริ่มทำงานกันได้เลย หลังจากนี้ก็ให้เครื่องทำขนมปัง Donlim ของเราเนี่ยทำงานของเขาไป 2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยนุชขอตัวเป็นลันลาก่อนนะจ๊ะ เสร็จพอดีเลยจ้าเสียงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าขนมปังจากเครื่อง Donlim ของเราจะออกมาเป็นยังไง เปิดเครื่องแล้วนะ นี่ สุกได้ที่พอดีเลย แต่ตอนนี้มันร้อนอยู่นะ เดี๋ยวยังไงเราจะเอาขนมปังของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วก็พักไว้ก่อนสักครู่นะคะ ก่อนที่จะหั่น กำลังขนมปังขึ้นแล้วนะคะ บิดนิดนึงแล้วยกขึ้น ตอนนี้ก็รอขนมปังของเราเย็นสักครู่นะคะ ตอนนี้ขนมปังเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เรามาผ่าดูด้านในกันดีกว่า ดูเนื้อมันสิ นุ่มเนียนเชียว ไส้นี่แบบล้นๆอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ เรามาลองชิมขนมปังกันดีกว่าค่ะ อร่อยนะจริงๆแล้วว่ามันก็เหมือนขนมปังที่เราซื้อตามร้านทั่วไปอะค่ะ แต่ว่า ขนมปังของเราเนี่ยอาจจะเสียเร็วนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นทำใหม่สดไม่ใส่สารกันบูด มาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้าเครื่องทำขนมปัง Donlim กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อดีเนี่ยข้อแรกเลยใช้งานง่ายเพียงแค่เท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 ส่วนผสมที่เรากำหนดเนี่ยลงไป ข้อต่อไปเราสามารถกำหนดคุณภาพของวัตถุดิบของเราเนี่ยได้ไม่ว่าจะเอาถูกหรือเอาแพงเอาแบบไหนเนี่ยเราสามารถกำหนดเองได้ค่ะ ข้อสำคัญคือลดขั้นตอนในการมานั่งเฝ้านั่งรอทำแป้งเพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสตาร์ทก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้เลย ข้อเสียคือทำได้ปริมาณต่อครั้งเนี่ยน้อย ถ้าเพื่อนๆจะทำขนมปังขายเนี่ยก็ต้องซื้อเครื่องเพิ่มกันนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าเครื่องทำขนมปัง Donlim เพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าลองแล้วเล่า ถ้าเอามาเล่าเราต้องเคยลอง วันนี้นุชลาไปก่อน บ๊ายบาย